ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามา ทดสอบรีซันปั้มอ๊อกซิเจนตัวเล็กสุดนะครับ กิน ไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า แอมป์ ครับผม โวลต์ตอนนี้ สิบสองจุดห้าศูนย์ โวลต์ครับ กับแบตเตอรี่ สามสิบ แอมป์ ก็ หมายความว่าถ้าแบตเตอรี่ตรงนี้เต็ม ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงแน่นอนครับ ที่เขาจะสามารถช่วยชีวิตสัตว์น้ำของเราได้ถ้าเราเลี้ยง ตอนนี้ผมเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงครับ ครับผม บ่อไซส์ สอง คูณหนึ่ง มีอยู่สองบ่อ ครับผม ดูความแรงของอ๊อกซิเจนนะครับ ครับ หนึ่งหัว สองหัว ครับ สามหัว นู่นสี่หัวครับผม ทีนี้ดูบ่อเล็กหน่อยนะครับ อ่า ความแรงอ๊อกซิเจนครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับผม อ่ะ ให้ดูครับ ลูกกุ้งตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักครับ อ่าฮะ ครับผม ก็เล็กกว่าปลายก้อยหน่อยครับ อันนี้ สิบ สิบเอ็ด หัว อ่ะ ดูความแรงของมันครับ อ่า สรุปว่ามันก็ใช้ได้นะครับ แจ่มเลย ตัวเล็ก ครับ ก็ เข้าหนึ่ง ออกสี่ เรามีท่อพัก ยี่ห้อเป๊ปซี่ครับ ครับผม โอเค นี่ครับ นี่ยี่ห้ออะไรครับ ไม่บอกครับยี่ห้ออะไร แต่เอามาใช้งานได้นะครับ ครับ ก็โอเคนะครับ เพิ่มความแรง อ่า แล้ว เจ้าปั๊มตัวนี้ถือว่าแฮปปี้ครับ วันนี้ การไฟฟ้า มีปัญหาครับ ไฟดับครับ ก็เลย จะต้องพึ่ง เจ้ารีซัน ก็ถือว่าผ่านนะครับ อ่าฮะ กุ้งก็รอด อ่า โอเคเลย อ่าฮะ ครับ ปึ้มปึ้ม นั่นแน่ อ๋อ เห็นไหมครับ แอล อี ดี ครับ อืม ไอ้เจ้าโคมซาลาเปาไม่ใช้ครับ ใช้ แอล อี ดี ดี ไอ วาย ครับ ครับผมสนใจครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์หนึ่งแปด ครับ ครับ โอเคครับ ตัวนี้เราให้คำปรึกษาได้พูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะใช้กับแผง ก็ใช้แผง หกสิบ วัตต์ครับ สบายๆครับ แผง หกสิบ วัตต์ จะได้ไฟอยู่ที่ สาม แอมป์กว่าๆครับ อ่า สามารถเอามาชาร์จลงแบตได้ แล้วก็เอามาใช้งานได้ อ่า ครับผม โอเค เหลือเฟือครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ